นี่มามาคุยให้ฟังเป็นข้อเตือนเตือนใจสามเณรด้วย เตือนญาติโยมด้วยนะเป็นนิทาน นิทานมันก็เตือนใจได้นั่นแหละนิทานน่ะเป็นเครื่องสอนใจ ในหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำแล้วก็มีป่าอุดมสมบูรณ์มาก มีสัตว์ทุกประเภททุกชนิด มีกาอยู่ตัวหนึ่งไม่ไม่ไม่ใช่ตัวเดียวนะแต่ว่าเขาเป็นพระเอกของเรื่อง ไม่ใช่ตัวเดียวแต่ตัวนี้ก็เป็นพระเอกของเรื่อง ปรากฏว่าในป่านะเกิดมีช้าง ตัวใหญ่ตาย ตายแล้วก็ ตายริมน้ำแล้วก็ตายในน้ำลอย มาตามน้ำ กาตัวนี้ก็หากินอยู่ริมน้ำแถวนั้นแหละ เห็นช้างตัวเบิ่มเลยลอยมาในน้ำ ดีใจทีนี้ดีใจเลยกาบอกว่าได้อาหารชิ้นใหญ่แล้ว เราสบายแล้วทั้งชาตินี้ กาตัวนั้นก็เลยไปยึด ช้างที่ตายตัวนั้น นั่งกินนอนกินอยู่บนช้าง น้ำก็พาไหลไปเรื่อย ช้างตัวใหญ่นะยังไม่จม มันมันตายหลายวันแล้วแต่มันขึ้นอืดแล้ว พอขึ้นอืดแล้วนี่มันก็ลอยขึ้นมา อ้าวกาก็ได้ที่เลยไม่ต้องเจาะมาก กินทุกวัน ลอยไปตามแม่น้ำแม่น้ำสายนี้ยาวมาก ออกมาจากในหมู่บ้านออกมาจากป่า กาก็กินนอนกินนอนอยู่บนตัวช้างตัวนั้นแหละสนุกสนานอิ่มหนำสำราญ กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนลุกขึ้นมาก็สนุกสนานร่าเริง วิ่งเล่นบนท้องช้าง เหมือนกับเณรเราอิ่มแล้วก็เสียงดังลั่นวิ่งเล่นกันสนุกสนานเลย ลักษณะเดียวกันเลย กินอิ่มนอนหลับสบาย บนท้องช้าง สนุกสนานกินจนเพลิน เพลินกับการกิน ไม่ดูตาม้าตาเรือ ไม่ดูอะไรเลย ฉันมีความสุขฉันอิ่มทุกวัน กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็ลุกขึ้นมาเดินเล่นบนหลังช้างเดินไปเดินมานอนต่อกินต่ออยู่อย่างนั้น ทั้งวัน มาอีกทีหนึ่ง นึกขึ้นมาได้ มองไปรอบๆตัว อ้าวนี่มันที่ไหนเนี่ย มองอะไรไม่เห็นเลย มองแต่มองไปข้างหน้าก็มีแต่เวิ้งว้างว่างเปล่า เห็นแต่แม่น้ำ เห็นแต่น้ำ เอ้า มันออกมากลางมหาสมุทรแล้วนี่ โอ้ มันลงมหาสมุทรอินเดียแล้ว อืม เห็นไหม เออ มันไหลมาจากนู่นแหละ เทือกเขาหิมาลัยนู่น แม่น้ำ แม่น้ำคงคา ไหลไปเรื่อยมาออกมหาสมุทรอินเดีย เอ้า เจ้ากาเนี่ยทำไงได้ทีนี้ โอ้โห มันออกมากลางทะเลลึกแล้ว แล้วฉันจะบินบินกลับไหวเหรอเนี่ย บินกลับไม่ไหว เพราะมันไกลเกิน ออกมากลางทะเลใหญ่มาก มองไปซ้าย มองไปขวา มองรอบตัว ตายอย่างเดียว กาบอกว่าฉันตายอย่างเดียว เอาตายก็ตาย ตายกับการกินดีกว่า ตายกับการอด เออ เป็นอย่างนั้นนะนะ เห็นไหม ในที่สุด กาก็บินกลับไม่ได้ ตายอยู่ในกลางท้องทะเลมหาสมุทร ตายแบบอิ่มหนำสำราญ แต่ว่าเศร้าใจนะ เศร้าใจมาก มาจากอะไร เห็นแก่กิน เห็นไหม กาตัวเดียวเนี่ย ช้างตัวเบิ่มกินเป็นเดือน เห็นไหม มาตามแม่น้ำใช้เวลายาวมาก แสดงว่ามัวเมาเขานะมัวเมา หลงกับการกิน หมกมุ่นอยู่กับการกิน มัวเมากับการกินจนลืมตัว เหมือนกาลืม ลืมอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตัวเอง แต่ด้วยความสุขกับการกิน การเล่น การนอน การสบาย ชีวิตคนก็เหมือนกัน ถ้าคนมัวแต่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องกิน เรื่องความสนุกสนาน เรื่องความเพลิดเพลิน จนลืมว่าอายุเรามัน ผ่านไป แล้ว มันไม่กลับมาคืนมาแล้ว เหมือนกับช้างนั่นแหละ เหมือนกับกานั่นแหละ อยู่บนหลังช้าง อยู่บนตัวช้างที่เน่าตายนั่นแหละ มันไหลมาตามสายแม่น้ำ มันย้อนกลับไม่ได้ ไอ้กวางจะ ไอ้ กามันจะบินกลับมาแผ่นดินมนุษย์ก็ไม่ได้แล้ว ไม่มีแรงแล้ว เหมือนกัน คนเราชีวิตมันผ่านไปเรื่อยๆ ผ่านไปเรื่อยๆ อย่าหลงลืมเหมือนกับกา กินซากศพช้าง ต้องมองไปรอบๆด้วย สามเณรเราก็เหมือนกัน นี่ญาติโยมเอากับข้าวมา วันนี้ไส้กรอกเต็มถ้วยเลย ของชอบของอร่อย ฉันเพลิน ฉันเพลิน อิ่ม แต่ว่าไม่ได้นอนหรอก เพราะพระอาจารย์พี่เลี้ยงเรียกลงมาตลอด เข้าห้องประชุมบ้าง ทำโน่นทำนี่บ้าง เรียกมาเตือนบ้าง เรียกมา ทำโทษบ้าง ก็มีเห็นไหม เนนมัวเพลินกับการกินแล้วก็การสนุกสนาน ลืมไปว่า เเดี๋ยว โรงเรียนเปิดเทอมแล้ว เนนมาบวชไม่ได้อะไรเลย กลับไปน้ำหนักขึ้นอย่างเดียว กับสนุกสนานอย่างเดียวเลยลืม สวดมนต์ก็ยังไม่ได้ได้นิดนึงเมื่อกี้ ได้แล้วตอนสองตอนตอนท้ายกับตอนตอนหัวกับตอนท้ายจบใช่ไหมตอนกลางเงียบฉี่เลย ใช่ไหม ยังไม่ได้เรียนต้องกลับไปเรียนใหม่ เพราะฉะนั้นต้องอย่าชะล่าใจ อย่าชะล่าใจ มัวแต่สนุกสนาน มีเพื่อนเยอะจับกลุ่มกันเห็นไหมในเพื่อนใหม่ทั้งนั้นแหละนั่นแหละสนุกสนานกัน ลืมฉันก็อิ่ม นอนก็สบายไอ้ที่นอนสบายเพราะว่าเพราะหมดแรงคุยแล้วก็หลับ แค่นั้นแหละ หมดแรงวิ่งหมดแรงคุยก็เลยหลับเลย นอนสบาย เห็นไหม นะเพราะนั้นสามเณรนะดูกาเอาไว้เป็นตัวอย่างอย่าเป็นแบบกา กินซากศพช้างเพลิน นะเพลินนะพระอาจารย์พี่เลี้ยงก็แหกปากทุกพูดกันทุกวันเหนื่อย แหกปากพูดทุกวันเณรได้ยินอ่ะเณรได้ยินเณรทำไม่สนใจไม่สนใจ ทำภาษาก็เณรอีกกันแหละ นู่นแหละเงียบก็เวลานอนเวลาฉันแค่นั้นนะอย่าเป็นเหมือนกานะเณรหลายองค์ก็ปรับตัวได้เยอะแล้ว หลายรูปปรับปรุงตัวเยอะดีขึ้นมากเหลือแค่รูปสองรูปเท่านั้นแหละเนี่ยพระอาจารย์ชี้เห็นได้เลยเนี่ย ชี้ได้ตรงเลยในองค์ไหนเนี่ย นอกนั้นก็ดีหมดแล้วใช่ไหมนอกนั้นดีหมดแล้วเณรดีหมดเลยดีไปหมดนะ ใช่ไหม เออว่าต้องปรับตัวให้ดีเอาดีกลับมาให้ได้ ดีหมดไปหมดแล้ว ต้องเอาดีกลับมาให้ได้นะอย่าเป็นแบบกาเพลินกิน ซากช้างนะอันนี้อ่ะก็ฝากไว้ทั้งเณรทั้งญาติโยมด้วยเช่นเดียวกันนะเจริญพร